มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆค่ะ ทางช่องได้เลขเด่นหวยไอ้ไข่จากวัดพระใหญ่นะคะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดไอ้ไข่งวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เตรียมกระดาษจดไว้ได้เลยค่ะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะ เลข2ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันนะคะสำหรับเลขเด็ดไอ้ไข่จากวัดพระใหญ่ค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และเลข2ตัวสุดท้ายค่ะสำหรับเลขเด็ดไอ้ไข่งวดนี้ค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ